สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องพอมีพอกินนะครับ จากคลิปคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้นำเสนอเครื่องพันคอยไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเริ่ม การหานะครับ การหาขนาดของทองแดงนะครับ ทองแดงที่เราจะพันนะครับ ตัวนี้คือ ทองแดงที่เรา ยังไม่ได้เอาออกนะครับ ตัวนี้คือที่เราเอาออกแล้วนะครับ แม่เหล็กนะครับตัวเนี้ย เราจะมาหาขนาดเทียบของเก่าก็ได้นะครับ วัดจากของเก่านะครับ โดยเอาเส้นทองแดงนะครับ ทำเป็นวงนี้นะครับ แล้วก็มาเทียบนะครับ ให้ได้ให้ได้ขนาดนะครับ ประมาณเดิมนะครับ ครับประมาณนี้นะครับเนี่ย เราก็มาเทียบใส่นี้ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราหัก แบะออกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ครับ ข้ามสองสล็อตครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเอาตึงมากนะครับ มัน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 วงเล็ก ขนาดเล็กหน่อย มันก็จะ ใส่ยากนะครับ เราก็เอาขนาด พอดีครับ กะว่าให้พอดีครับ พอเราได้ วงทองแดงที่เราจะ นำมาพันแล้วเราก็มาตั้งฟอนคอยกันนะครับ ตัวนี้คือหน้านะครับ หน้า ตัวนี้คือตัวที่สองนะครับ ทั้งหมดนะครับ ในการพันพัดลม สิบหก นิ้วนะครับ จะมีทั้งหมดนะครับ สี่สล็อตนะครับ ทุก ทุกขนาดจะมี สี่ สล็อตหมดนะครับ จะพัน สี่ขด กับ สี่ สล็อตนะครับ เราก็มาใส่นะครับ เราก็ตั้งขนาดตัวนี้นะครับ มันสามารถเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้ มันจะมีขีดบอกนะครับ เราก็เลื่อนดูนะครับ พอเราได้สล็อตแรกแล้วครับ เราก็ล็อกนะครับ ออกนะครับ แล้วเราก็ล็อกนะครับ นะครับ ล็อกแบบนี้นะครับ อันที่สองเราก็จะมาปรับให้เท่ากัน ผมจะใช้ประมาณสี่ขีดนะครับ สี่ขีดแถบแถบนี้นะครับ สี่ขีดนะครับ สี่ขีดนะครับ ครับ มันจะมาตรงสี่ขีดนะครับ ก็ง้างนะครับ แล้วก็เลื่อนเข้ามา แถบนี้ผมจะใช้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมมองไม่เห็น จะใช้สามขีดนะครับ แล้วก็ตั้งให้เหมือนกันทุกอันนะครับ เนี่ย ขนาดวงก็จะเท่ากันนะครับ เวลาเราใส่นะครับ จะมีนะครับ เนี่ยครับ มาร์กสองอันนี้นะครับ เอามาใส่กับ mark สองอันนี้นะครับ เพื่อประกบกันนะ มันก็จะตรงแล้วนะครับ นะครับ front coil ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ไม่เหมือนกับ เอ่อ อย่างอื่นนะครับ ตัวนี้ผมว่าสะดวกที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งแบบนี้ครับ สี่สล็อตเลยครับ ตั้งให้เท่ากัน สี่สล็อตนะครับ สำหรับพันนะครับ ผมจะมาตั้งตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามนะครับ งัดงัดตัวนี้ขึ้นนะครับ เลื่อนเข้ามานะครับ ก็จะได้ตรงขีดที่เรานั่นพอดีนะครับ ขีดที่สี่นะครับ ตัวแท็บนี้ผมใช้ขีดที่สามนะครับ ขีดที่สามนะครับ ขีดที่สามนะครับ ก็ล็อกนะครับ มันจะเท่ากันนะ ทุกอันนะครับ นะครับ ประกบเข้าไป นะครับ ทำอย่างนี้ให้ครบสี่สล็อตนะครับ แล้วเราก็ใส่นะครับ ตัวแรก ตัวแรกจะเป็นแผ่นบางๆนะครับ มี มีแผ่นเดียวนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็น mark นะครับ สำหรับให้เราใส่ตัวนี้ครับ เป็นตัวแรกครับ ตัวสุดท้ายครับ ไม่มีอะไรนะครับ มันก็จะจบที่สล็อตที่สี่พอดีนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พันพัดลมตัวใหญ่ขึ้นก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นตามขนาดได้นะครับ เพราะมันมีเลื่อนได้ยันสุดนะครับ สามารถพันยันตัวใหญ่ได้ครับ ตัวเล็ก ตัวเล็ก สิบสอง นิ้ว พัดลม สิบสอง นิ้ว เราก็เลื่อนเข้ามาวัด วัดขนาดจาก จากตัวนี้นะครับ จากแม่เหล็กก่อนนะครับ หรือขนาดของวงเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเริ่มมาเริ่มพันทองแดงนะครับ ว่าใช้แต่ละขดใช้อ่ากี่รอบนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำการ การปรับนะครับ ปรับสล็อตของตัวนี้ครับ front coil ที่เราจะพันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ติดตามกันแล้วครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับ